สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
สวัสดีค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะคะ เพิ่งจะทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ไปหยกๆเลย แต่พอมาวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคมกลับปรับตัวลงซะงั้น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เรามีข้อมูลบทวิเคราะห์มาลองเจาะลึกกันค่ะ มาดูกันว่าอะไรคือตัวแปรสำคัญแล้วก็มีอะไรซ่อนอยู่ในข้อมูลบ้างนะคะ เริ่มที่ภาพรวมก่อนเลยไหมคะ ดัชนีหลักๆ นี่เห็นว่าลงกันหมดเลย S&P 500 ก็ลบไป 0.3%ดาวโจนส์ลบ 0.6% NASDAQ ก็ลง 0.2%แต่ที่น่าสังเกตหน่อยคือ Russell 2000 หุ้นเล็กเนี่ยลงไป 1.3%เลยนะคะ ดูเยอะเหมือนกัน
ครับ ชัดเจนเลยครับว่าความกังวลมันค่อนข้างกระจายตัว ปัจจัยหลักๆ ที่กดดันตลาดวันนั้นเลยนะ คือความกังวลเรื่องนโยบายการค้าครับผม
อ้อ เรื่องภาษีที่เพิ่งประกาศเหรอคะ
ใช่ครับ คือมีแผนว่าจะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากเรียกว่าเกือบทุกประเทศคู่ค้าเลยในอัตรา 15 หรือ 20%
โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกอย่างเช่นภาษีตอบโต้สินค้าไทยนี่ก็ยังคงไว้ที่ 36%แล้วก็จะมีของแคนาดาอีก 35%อันนี้เริ่ม 1 สิงหา แล้วก็มีบราซิลกับทองแดงโดนไป 50%
โอ้โห ตัวเลขสูงๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ เรื่องนี้แหละครับที่ทำให้นักลงทุนกังวลกันมาก กลัวว่าจะกระทบเศรษฐกิจโลก แล้วก็อาจจะลามไปถึงเรื่องเงินเฟ้อด้วยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ เพราะต้นทุนนำเข้ามันจะสูงขึ้นเนาะ
ถูกต้องครับ
แล้วประเด็นเรื่องภาษีนี้มันส่งผลต่อการตัดสินใจของนักลงทุนวันนั้นยังไงบ้างคะ นอกจากความกังวลภาพรวม
คือนอกจากเรื่องผลกระทบเศรษฐกิจตรงๆ แล้วเนี่ยไอ้ความไม่แน่นอนนี่แหละครับที่กระตุ้นให้นักลงทุนบางส่วนเขาขายกำไรออกมาก่อน ก็ตลาดเพิ่งขึ้นไปสูงด้วยไงครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ก็ขายล็อกกำไรไว้ก่อน
ครับผมประกอบกับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเริ่มประกาศผลประกอบการไตรมาสล่าสุดแล้ว ซึ่งอันนี้ก็สำคัญตลาดจับตาดูอยู่ โดยเฉพาะกลุ่มแบงก์ใหญ่อย่าง JP Morgan Chase
อ๋อ ก็เลยมีการปรับพอร์ต ลดความเสี่ยงกันก่อนว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้
แต่ก็น่าสนใจนะคะ ในขณะที่ตลาดโดยรวมดูเหมือนจะโดนกดดันจากเรื่องการค้าเนี่ย มันก็ยังมีหุ้นบางตัวที่แบบวิ่งสวนขึ้นไปได้ อย่าง Levi Strauss เนี่ยพุ่งไป 11.3%เลย
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก กรณี Levi's นี่เป็นตัวอย่างชัดเลยว่า ถึงแม้จะมีแรงกดดันจากภาพใหญ่ แต่ปัจจัยเฉพาะของบริษัทเองก็สำคัญมาก ๆ คือผลประกอบการเขาดี แล้วก็คาดการยอดขายกำไรก็ดีกว่าที่คาดไว้
อ๋อ ดีเกินคาดไปเลย
ครับ นักลงทุนก็เลยเหมือนกับมองข้ามเรื่องต้นทุนภาษีที่อาจจะสูงขึ้นไปก่อน มันก็สะท้อนว่าถ้าพื้นฐานแกร่งจริงๆเนี่ยตลาดก็ยังให้ค่าอยู่ครับ
อืม ชัดเจนเลยค่ะ นอกจาก Levi's แล้วมีตัวอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีครับ อย่าง Tesla ก็ปรับขึ้นเหมือนกัน อันนี้มาจากข่าวแผนขยายบริการ Robo Taxi
อ๋อ เรื่องอนาคต เรื่อง growth story
ใช่ครับ นักลงทุนก็ยังให้ความสนใจเรื่องพวกนี้ หรืออย่าง Nvidia นี่ถึงแม้ราคาหุ้นจะย่อลงนิดหน่อยวันนั้น แต่ก็เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ไป คือมูลค่าบริษัททะลุ 4 ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้ว
เฮ้ย สุดยอดจริง ๆ ค่ะ
ครับ ก็แสดงว่าความเชื่อมั่นระยะยาวในหุ้นเทคบางตัวเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่
แสดงว่าถึงจะมีเมฆหมอกเรื่องการค้าบังอยู่ แต่ก็ยังมีแสงสว่างในบางจุดของตลาดเหมือนกันนะคะ แล้วมีข้อมูลอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมคะ พวกตัวเลขเศรษฐกิจอะไรแบบนี้
มีอยู่ 2-3 ประเด็นครับที่น่าสนใจ 1 คือเรื่องงบประมาณสหรัฐเดือนมิถุนาเนี่ยกลับมาเกินดุลได้เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 60 เลยนะ
เอ๊ะ จริงเหรอคะ อันนี้เหมือนข่าวดี
อาจจะดูดีในระยะสั้นครับ แต่ถ้ามองภาพรวมทั้งปีงบประมาณเนี่ยยอดขาดดุลสะสมก็ยังสูงมากๆ อยู่ที่ 1.34 ล้านล้านดอลลาร์
อ๋อค่ะ ก็ยังขาดดุลเยอะอยู่ดี
ครับ อีกเรื่องคือเงินเฟ้อ ถึงแม้จะมีสัญญาณว่ามันเริ่มชะลอลงบ้างแล้ว แต่ก็ยังสูงกว่าระดับ 2.3%ที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์เคยพูดถึงไว้อะครับ
อืม ซึ่งมันก็อาจจะวนกลับไปเรื่องภาษีได้อีกถ้าทำให้ต้นทุนสูงขึ้น เงินเฟ้อก็อาจจะกลับมาอีกรอบ
ถูกต้องครับ มันเชื่อมโยงกันอยู่
ฟังดูแล้วตลาดวันนั้นเหมือนอยู่ท่ามกลางแรงดึงหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ สรุปแล้วควรมองภาพรวมนี้ยังไงดีคะ
ครับ โดยรวมเนี่ยชัดเจนว่าความไม่แน่นอนจากนโยบายการค้าเป็นตัวขับเคลื่อนหลักเลยครับ ที่สร้างแรงกดดันทำให้คนขายทำกำไรออกมา
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผลประกอบการที่แกร่งๆ หรือข่าวเฉพาะตัวของบริษัทดีๆ ก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญอยู่ มันทำให้นักลงทุนกล้าซื้อหุ้นบางตัว สวนทางกับตลาดได้ ก็เหมือนเป็นการย้ำเตือนครับว่า ภายใต้ภาพใหญ่ๆ เนี่ย มันก็ยังมีเรื่องราวเฉพาะตัวที่ต่างกันไป
ขอบคุณมากเลยค่ะ ช่วยคลี่คลายให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปก็คือแรงกดดันหลักมาจากเรื่องนโยบายการค้า แต่ความแข็งแกร่งของบริษัทที่มีพื้นฐานดี มีข่าวบวก ก็ยังพอช่วยพยุงบางส่วนได้
ครับผม และมีประเด็นหนึ่งที่อาจจะชวนให้เราคิดกันต่อได้นะครับ จากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ คือนโยบายการค้าที่ดูเหมือนกำลังจะเปลี่ยนไปเยอะเนี่ย มันจะกระทบกับโครงสร้างพวกห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก แล้วก็ทิศทางราคาสินค้า ในระยะกลางระยะยาวยังไงบ้าง
อืม น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องสั้น ๆ แต่อาจจะเป็นสัญญาณของการปรับเปลี่ยนทางเศรษฐกิจครั้งสำคัญ ซึ่งเราคงต้องติดตามกันใกล้ชิดเลยครับว่าผลกระทบมันจะเป็นยังไงต่อไป
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ